สวัสดีครับ ในส่วนของ part นี้นะครับ เราจะมาต่อกันในส่วนของการติดตั้ง Blynk Legacy Server บน Raspberry Pi นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ Blynk Legacy Server นะครับ อาจจะเป็นไฟล์ .java นะครับ ปกติก่อนหน้านี้ครับ เราสามารถไปดาวน์โหลดได้จาก GitHub ของ Blynk นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะลบออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ support Blynk Legacy แล้วนะครับ เขาจะไปที่ Blynk 2.0 แล้วนะครับ แต่ว่าไฟล์ .java ครับผมมีดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์มานะครับ แล้วก็ให้ไปดาวน์โหลดมานะครับ โอเค ให้ไปที่ LInk นี้นะครับ เดี๋ยว LInk นี้ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็พอเข้ามาแล้วก็ให้คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเคครับ โอเค ทดลองเปิดดูนะครับ มันคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟล์ .java ก็คือไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับให้เปิด MobaXterm ขึ้นมานะครับ ก็ IP ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราได้fix IP ไปแล้วนะครับ ก็คือ 192.168.1.165 นะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ username ของผมนะครับ ก็จะเป็น hobby บ้านๆนะครับ MobaXterm มาได้จำ password ของผมไว้แล้วนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับคำสั่งแรกที่เราจะใช้นะครับ sudo นะครับ apt update นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตระบบของ Linux ทั้งหมดนะครับ ให้เป็นปัจจุบันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการติดตั้ง Java 11 นะครับ เนื่องจากไฟล์ Blynk Legacy Server ตัวนี้นะครับเขาพัฒนามาจาก Java นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องติดตั้ง Java ก่อนนะครับคำสั่งที่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy มาเลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Paste นะครับ ก็จะเป็น sudo apt install default jdk นะครับ แล้วก็คลิก enter เลยนะครับ เราไปต่อนะครับ continue นะครับ กด yes นะครับ ก็คือ y นะครับ แล้วก็ enter ครับ อันนี้ก็รอสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้ง Java เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คเวอร์ชันของ Java นะครับ ให้ใช้คำสั่ง Java นะครับ แล้วก็ขีดเวอร์ชันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง list file ดูนะครับ ls นะครับ แล้วก็ enter ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์นะครับที่อยู่บน Raspberry Pi นะครับ เดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจัดเก็บไฟล์ของ Blynk Server นะครับ โอเค ผมจะใช้คำสั่ง make directory นะครับ ก็คือ mkdir นะครับ แล้วผมจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า Blynk นะครับ อันนี้แต่ละคนไม่จำเป็นต้องใช้ Blynk นะครับ ก็คือใช้เป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นชื่อ Blynk เลยนะครับโอเค แล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็ผมจะ cd นะครับ ก็คือจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ Blynk นะครับ แล้วผมก็จะทำการ list ดูไฟล์ในโฟลเดอร์ Blynk นะครับ ก็ ls นะครับว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ขั้นตอนถัดไปนะครับให้มาดูตรงแถบซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ แถบซ้ายมือมาดูตรงนี้นะครับ Hobby บ้านๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีโฟลเดอร์ Blynk ขึ้นมาครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Mobile Xterm ครับ เราสามารถดูเป็นโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการ Copy นะครับ Copy ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ มาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือลากมาวางเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของ Mobile Xterm นะครับ คือเราสามารถลากไฟล์ข้ามจากเครื่องเราไปยัง Raspberry Pi ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองใช้คำสั่ง list ดูอีกทีนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีไฟล์ของเซิร์ฟเวอร์เข้ามาแล้วนะครับ Blynk Server เข้ามาแล้ว โอเคครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมจะทำการ run ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง java ผมใช้คำสั่ง java -jar แล้วก็พิมพ์ตัวชื่อของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือ เซิร์ฟเวอร์ขีดนะครับ 0.41.17 จุด jar นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ขีด data folder ผิดนะครับ data folder นะครับ แล้วผมใช้ชื่อคำว่า data นะครับ โอเค กด enter นะครับ รอสักพักนะครับ เพื่อให้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ทำงานนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ได้สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ สิ่งสำคัญนะครับ ข้อมูลที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ให้เราเซฟไว้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ password ที่เขา generate แบบ random ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะโชว์เพียงครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราทำการ clear screen หรือว่าออกจากหน้านี้ไปแล้วนะครับ เราจะไม่ได้เห็น password นี้อีกแล้วนะครับ โอเค ผมจะทำการ Copy นะครับ แล้วก็ผมจะเปิด text file ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะ โอเค ผมเซฟเก็บไว้ก่อนนะครับ กลัวข้อมูลหายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เข้าได้หรือยังนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วเอาไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ Copy Link ตัวนี้นะครับ ไปเปิดนะครับ คลิกตรงที่ Advanced นะครับ แล้วคลิกตรงที่ Continue นะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ admin นะครับ แล้วก็ password นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกด sign in นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของหน้าตาของแอดมินของ Blynk Admin เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของ Blynk ทำงานแล้วนะครับ ให้มาดูตรงในส่วนของ User นะครับ คลิกตรงที่ Account นะครับของ Admin ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน Password ก่อนนะครับ ทำการเปลี่ยน Password นะครับ เนื่องจาก Password ที่ Random มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราไม่สามารถจำได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็น Password ของเราเองนะครับ โอเคครับ หลังจากคีย์ password เสร็จแล้วก็กด Enter นะครับ ก็เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือผมปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทดลองนะครับเข้าลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าโดยใช้ password ตัวใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้มันจำ password ไว้นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ กด Ctrl C นะครับ กด Ctrl C ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ปิดตัวลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ run เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ โอเค รอสักพักครับ ตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ได้สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการสตาร์ทครั้งที่ 2 ขึ้นมานะครับ เราจะไม่เห็น password จะไม่เห็นข้อมูลส่วนแรกครับที่เขาเคยโชว์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องเซฟเก็บไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกตรงที่ Advanced นะครับ แล้วก็ Continue นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ password ตัวใหม่ที่ผมเปลี่ยนไปครับ แล้วก็ sign in นะครับ โอเคครับ password ตัวใหม่ใช้งานได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้ง Blynk Legacy Server บน Raspberry Pi นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ